กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมาแสดงการร่ายรำที่ใช้ภาษานาฏศิลป์ประยุกต์ประกอบกับเพลงแผ่นดินของเรา เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช คำร้องโดยท่านหญิงมณีรัตน์ บุนนาค เพลงนี้พระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อต้อนรับเจ้าหญิงอลิเซนาแห่งประเทศอังกฤษที่มาเยือนประเทศไทยค่ะ ผู้แสดงมีดังนี้ หนึ่ง นายณัฐพงศ์ ปังอุทา เลขที่ สิบสี่ สอง นายศุภศิษภ์ ศรีธีระจิตต์ เลขที่ สิบห้า สาม นายณัฐนนท์ เนืองทอง เลขที่ สามสิบแปด สี่ นางสาวกมลรัตน์ โชคสวัสดิ์นุกุล เลขที่ สามสิบเก้า ห้า นางสาวกุลสตรี ศรีลาศักดิ์ เลขที่ สี่สิบ หก นางสาวเตชินี ชัยโย เลขที่ สี่สิบสอง และดิฉัน นางสาวกวาง เกียวถิ เลขที่ สิบแปด ค่ะ เชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนที มีสิทธิ์เสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมสุขสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง
โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน
รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง